ครับสวัสดีครับ 11 กันยายน 2563 วันนี้ผมมาทำงาน เรื่องธนาคารน้ำใต้ดินช่วย ผมมาช่วยทำงาน ในเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินในการแก้วิกฤตภัยแล้งที่จังหวัดศรีสะเกษครับ ตามนโยบายของ ท่านผู้ว่าวัฒนาพุฒิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับ ท่านนายอำเภอสมานมิตรมิมาชา นายอำเภอพยุห์ ศรีสะเกษ แล้วก็ท่านนายกของพี่น้องคือนายก
ฉลองชัย
ฉลองชัยสมศรีครับ ซีกด้านตะวันตกเราบริหารจัดการไปแล้ว นะครับ ประมาณ3โซนนิ่ง3ช่วง3ช่วง อันนี้ที่ด้านตะวันออก นะครับ ด้านตะวันออกมีสาระสำคัญครับอ้าวชี้ห้วยทาให้ผมหน่อยครับห้วยทาทิศเหนือทางนี้
เหนือ
อย่าหลง นะครับ กลางท้องทุ่ง
แม่จะต้องปีผมมันติดตก
กลาง ท้องทุ่ง
นี่แหละ
ใต้ห้วยทา อ้าวตอนนี้ชี้ร่องสะอาดครับ เรากำลังจะช่วยร่องสะอาด นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
น้องกระดัน
หนองกระดัน นะครับ พร้อมที่จะเป็นมรกตครับ
น้องใหญ่ครับ
นะครับ พร้อมที่จะเป็นมรกต อ้าวลองชี้หนองหาน ลองชี้หนองโมก บริเวณด้านเหนือสุด ของด้านตะวันออกนี่แหละครับ
ไม่ใช่มันสีเป็น
สิ่งที่คนโบราณได้ทำเอาไว้ วันนี้ลูกหลานชาวพรหมสวัสดิ์ ได้มาฟื้นฟูด้วยระบบธนาคารน้ำใต้ดินฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้คลองอีสานเขียว ชี้สิสองช่องนะ มีคลองอีสานเขียวสองช่องขนานกันนะครับ
ครับ
ขนานกันนะครับทำอย่างไรให้อีสานเขียวมีน้ำมรกต นี่คือโจทย์ ที่พวกเราจะต้อง ทำร่วมกันคือล้วงสะดือเป็นช่วงเป็นช่วงช่วงละ สัก500 เมตร500 เมตร500 เมตรล้วงแล้วคุณจะขับเรือล่อง ตลอดเลย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ
ครับ
โอเคนะครับนี่ทีนี้ ถ้าช่วยล่องสะอาดให้มีน้ำใช้ อย่างอุดมสมบูรณ์ ก็ช่วยไพวัน ชี้ครับบ้านไพวัน
อยู่นี่
บ้านไพวันอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเรายืนอยู่
ครับ
นะครับ บ้านไพวันติดถนน มีร่องน้ำ
ครับ
ร่องอีสานเขียว
ครับผม
ครับ
เอาร่องอีสานเขียว3ร่องนี้เชื่อมกัน ผ่านทุ่งนาหมด บ้านป่าไม้
ป่าไร่
ไร่ไร่
บ้านป่าไร่อยู่กลางระหว่างช่องอีสานเขียวใช่หรือไม่
ครับใช่
ใช่
สองช่อง
ครับ
ครับใช่ใช่ใช่
แล้วก็บ้านหนองกระจง
ครับผม
ใช่
ชี้ไปอีกสิ ไปเรื่อยๆ
ครับผม
เราจะดึงน้ำที่เป็นเครือข่ายของห้วยทาเนี่ยเวลามันจะไหลลงเนี่ยเรากำลังจะเติมน้ำให้ห้วยทา ให้ห้วยทาไม่แห้ง ถ้าห้วยทาไม่แห้ง สามหนองก็ไม่แห้ง คลองอีสานเขียวก็ไม่แห้ง พื้นนาของพี่น้องก็ไม่แห้ง วันนี้เมื่อพันปียังเห็นร่องรอยของความเป็นมรกต เวลาผมไปที่ไหนนะครับ ผมจะสังเกตข้างทาง น้ำในทุ่งนาเป็นสีมรกตหมดครับ ท่านเชื่อผมไหมนี่
เชื่อครับ
เนี่ยไปดูเลย ผมนี่คือสัมผัสง่ายนิดเดียว ทีนี้บ้านสุดท้ายครับคุณพ่อ
ครับบ้านโนนสว่างครับ
โนนสว่างครับ ใจเย็นๆนะครับ น้ำจะมุ่งหน้าไปบ้านนี้ครับ บ้านโนนสว่างครับ อยู่ท้ายสุดผมก็เลยไม่ค่อยใส่ใจนะครับตอนนี้ทำยังไงครับ ตอนนี้อยากฝากพี่น้องชาวพรหมสวัสดิ์ ช่วยขุดบ่อที่ไร่ที่นาของตนเอง
ครับผม
คือทะลุดินเหนียวแล้วพี่น้องจะหายแล้ง เกี่ยวข้าวเสร็จเมื่อใด ผมก็พร้อมที่จะลงมาช่วยท่าน นายกอบต.พรหมสวัสดิ์ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ช่วยกันนะครับ ผู้ใหญ่ครับรายงานตัวนิดหนึ่งครับ
ครับ ผม สวัสดีครับ ผมนายฤทธีพ่อค้านะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7ตำบลพรหมสวัสดิ์นะครับ บ้านร่องศาสตร์หมู่ที่ 7ตำบลพรหมสวัสดิ์ครับ
บ้านเราของเราเป็นยังไงสมัยก่อนตอนนี้ครับ
สมัยก่อน
อุดมสมบูรณ์ไหม
ครับอุดมสมบูรณ์มากครับ แต่มา หลังๆเนี่ยเจอภัยแล้งบ่อย ยิ่ง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับซีกติดกับห้วยทาไม่ได้เกี่ยวข้าวเลย ปีที่แล้ว ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่าน สุกิจเหลืองสกุลไทย ท่าน ให้ความกรุณาขอเครื่องสูบปอพมาสูบน้ำจาก ห้วยทาขึ้นมาหล่อเลี้ยงต้นข้าวพอได้เก็บเกี่ยว นะครับเมื่อปีก่อน นะครับข้าวแถวแถว ห้วยทา
ห้วยทา
ครับ แกไม่ง้อรถเกี่ยวเลยครับแกเกี่ยววันเดียวอ่ะคนเดียว7 ไร่เลยเขาว่า <laughs> สบายกระสอบปุ๋ยเกี่ยวเลยนะครับ ปีนี้รถเกี่ยวไม่ต้องมายุ่งกับผมก็บอกผมเอาเลยแต่ปีที่แล้วก็ยังชั่วนะครับพอบรรเทาคือต้องขอบคุณสาธารณ
บรรเทาสาธารณภัย
ครับจังหวัดศรีสะเกษ แต่ปีนี้ ก็คิดอยู่ แต่ มันก็ มีบ้างครับตอนนี้
โอเคครับอดีตเราไม่ว่ากันเพราะเราเพิ่งรู้จักกัน
ครับ ครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ธนาคารน้ำใต้ดินจะเชื่อมเครือข่ายกับแหล่งน้ำธรรมชาติที่ผมว่ามา จะเชื่อมเครือข่ายน้ำใต้ดินให้พี่น้องช่วยสำรวจบ่อน้ำบาดาล แล้วก็แหล่งน้ำโบราณอย่างนี้ซึ่งพวกท่านได้ขุดเอาไว้เมื่อพันปี ต้องมาฟื้นฟูพันปีมันก็ตื้นเขิน เพราะฉะนั้นเราต้องมาบูรณะความอุดมสมบูรณ์จะกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ผู้ใดหลับป่าหลายๆนั่น จะกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะครับ ในน้ำต้องมีปลาในนาจะต้องมีข้าวอย่างอุดมสมบูรณ์บริเวณว่า ข้าว7 ไร่เกี่ยวครึ่งวันเสร็จไม่ใช่หลังจากนี้ไปนะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อธนาคารน้ำดินได้เริ่มขับเคลื่อนที่ตำบลพรหมสวัสดิ์ตามนโยบายของท่านผู้ว่า วัฒนาพุฒิชาติ คอยติดตามครับ สวัสดีครับ